ทุ่งนาเขียวขจีเลย เนี่ย ต้นทุนชีวิตไม่เท่ากันเห็นปะ ฝั่งหนึ่งบ้านคนรวย บ้านเดี่ยว อีกฝั่งหนึ่ง เป็นห้องชุด เป็นแฟลตห้องชุด เนี่ย ต้นทุนชีวิตไม่เท่ากัน คนเราถ้ามีที่มีทาง มีพื้นฐานชีวิตที่ดีอยู่บ้านนอกอ่ะ คงไม่มีใครออกมาสู้ชีวิตอยู่กรุงเทพมาทำตัวให้ลำบากหรอก มันก็พูดได้ดิแม่งอยู่บ้านตัวเองเงินเดือนเหลือเยอะ ทำงานอยู่ต่างจังหวัด เงินเดือนเหลือไม่กี่บาทเพราะชีวิตคนมันดิ้นรนไอ้เหี้ยไม่ดิ้นรนจะเอาอะไรแดกไอ้ควยมันก็พูดได้แหละมึงดูดิต้นทุนชีวิตมันเท่ากันที่ไหน อีกข้างเป็นแฟลต อีกข้างหนึ่งเป็นบ้านเดี่ยว ควยใครก็อยากอยู่สบายทั้งนั้นแหละแม่งพูดไปเรื่อยควย